โอเค วันนี้เราว่าถึงเวลานะที่เราพูดถึงการ spoil หนังได้ ก็ก็เป็นเวลา สาม สัปดาห์เราจะถึงเดือนหนึ่งได้แล้วนะกับหนังใหญ่ที่ทุกคน ต่างก็ชื่นชอบนะครับ Deadpool and Wolverine เราเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่าในหนังมีอะไรตอนนี้ แล้วก็ ถ้ายังไม่เห็นหรือยังไม่รู้ว่า spoil มีอะไรบ้างบนเน็ตนะฮะ มาดูคลิปเราได้ไงเนี่ย <laughs> ถ้าถ้ายังหลบได้ก็ถือว่าโคตรเก่ง <laughs> เอาล่ะ ทำไมถึงอยากพูด เพราะว่าหนังมันนอกจากเรื่องของการเสิร์ฟแฟนแล้วก็การที่แบบว่าเอาใจสุดๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เรามองออกเลยก็คือว่ามันเป็นเรื่องของการตลาดก็แล้วกันหรือการ research ตลาดก็แล้วแต่ ซึ่งเราก็รู้กันดีว่าก็คือไรอันเรโนนะฮะนักแสดงนำก็จริงแต่เขาก็เป็นคนที่เป็นเจ้าของโปรเจกต์และเป็นเจ้าของกิจการอีกหลายๆอย่างนะถ้าเกิดไม่รู้ว่านอกจากงานแสดงแล้วเขาก็เป็นเจ้าของเยอะ ไปดูไปดูเอ่อ YouTube เขาได้ครับเขาโปรโมทสินค้าเขาเยอะมากนะฮะหลายอย่างก็อาจจะพูดในนี้ตรงๆไม่ได้อ่ะขั้นต้นก็แล้วกันเขาก็เป็นเหมือนกับเจ้าของไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์ของของสโมสรหนึ่งนะฮะเว็กซ์แฮมถ้าจำไม่ผิดก็ก็คงมีตังค์เยอะ แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าการจะโปรโมทหนังโปรโมทอะไรก็แล้วแต่สินค้าต่างๆมันทำยังไงคนถึงชอบ ฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีหลายอย่างที่ Marvel สามารถเรียนรู้ได้และเขาก็ไม่ควรจะทำพลาดในหนังต่อๆไปที่จะได้เริ่มพัฒนาแล้วก็ตัดต่อถ่ายทำอะไรก็แล้วแต่หลังจากที่เรื่องนี้เนี่ยมันออกจากโรงหนังไปแล้วนะ ก็ layer แรกของหนังเรื่องนี้ที่อยากจะพูดถึงก็คือว่ามันเป็นการอำลา Fox ด้วยก็แล้วกันนะฮะ ถึงแม้จะดูไม่ ไม่สุภาพไม่เจียมตัวอะไร <laughs> ก็แต่ก็เป็นนิสัยของ Deadpool ด้วยแหละ แล้วก็เขาก็เอาโปรเจกต์เก่าๆที่ Fox ก็เคยทำแล้วก็เรียกว่า Marvel พอซื้อไปแล้วเขาก็แบบก็ตัดออกอะนะ ก็มีทั้งทั้ง Blade ทั้งพวก Elektra แล้วก็โปรเจกต์ที่เกือบไม่ได้เกิดแล้วก็คือ Gambit หลายๆคนก็น่าจะเห็นแล้วว่าเขามาทำอะไรกัน ส่วนนี้ก็คือเหมือนกับการอำลา Fox ซะมากกว่าเป็นการบอกว่าเอออาจจะไม่ได้อะไรแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดถ้าใครถ้าใครตามเนื้อเรื่องถูกเนี่ยจะรู้ว่าจักรวาลของ Deadpool ตัวนี้เนี่ยมันคือ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า โดยที่ตัวหลักของเส้นไทม์ไลน์ที่เราดูกันอยู่คือ หกหนึ่งหก ฉะนั้นเขายังไม่ได้แบบรู้ว่าเข้าไปอยู่ในนั้นเต็มตัวนะ ถึงแม้ว่าจะไปสมัครงานกับ Avenger แล้วก็ตามทีเถอะ <laughs> นอกจากนี้ก็มี cameo อื่นๆนะฮะ แล้วก็ทุกคนคงจะเห็นแล้วแหละว่ามีบางคนที่ไปถ่ายคลิปวิดีโอในโรงมา ซึ่ง ก็คาบเส้น ในความเป็นลิขสิทธิ์นะ เอาจริงเรื่องนี้ก็ไม่เรียกว่าจะ support หรอก แต่ในขณะเดียวกันก็คือมันเป็น resource ชั้นดีเลยที่คนทำหนังเนี่ยเขาสามารถเอาไปดูได้ว่าแฟนๆชอบอะไร ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคาเวลีนนะฮะ หรือถ้าเกิดใครไม่เข้าใจก็คือว่าเป็น wolverine นำแสดงโดยเฮนรี่คาวิลสิ่งที่อยากให้สนใจมากกว่านอกจาก reaction ในโรงก็คือว่าตรงคอมเมนต์เนี่ยหลายๆคนก็จะแบบว่าอู้ว้าวนี่แหละคนนี้แหละคือ เชื่อว่าไลอันก็คงไปตามอ่านพวกทฤษฎีหรือว่า fan casting อะไรเงี้ยแบบว่าอยากรู้ว่าคนเขาคิดอะไรยังไง แล้วก็ถูกใจจริงๆก็เลยเอาใส่เข้ามา แล้วทีเนี้ยพอมันขึ้นลงแล้วมีคนถ่ายกลับมาลงอีกทีนึง มันก็จะเป็นวน loop ประมาณว่าโอเคก็รู้แล้วว่าแฟนๆต้องการสิ่งนี้ประมาณนี้ ก็อนาคตก็อาจจะเห็นคาเวลีนก็ได้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆก็คือว่าแฟนๆยกนิ้วให้แล้ว คือให้ผ่านจากแฟนๆแล้วอ่ะก็ก็ก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าถ้าเอาคนนี้มาแสดงแล้วจะมีปัญหา จะมีปัญหาแค่บทแค่นั้นแหละ <laughs> อีกหนึ่งมุมที่ก็เรียกได้ว่ามีผลกระทบเหมือนกันหลังจาก Deadpool ก็คือ Blade ก็เล่นเล่นให้บทเวสลีย์สไนป์แบบว่ามั่นใจได้ว่าเป็นหนึ่งเดียว <laughs> ดูแล้วจะมีผลกับ Blade ใหม่ที่บอกว่าให้เป็นเอ่อมาเฮชาลาอาลีมาเล่นนะฮะตอนนี้ก็อาจจะเรียกได้ว่าแฟนๆก็อาจจะยังอยากได้เวสลีย์สไนป์อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็เขาก็ถ่ายไปแล้ว ได้ยินว่ามี reshoot มีอะไรกันนี้ก็เป็นเป็นข่าวลือก็แล้วกันเป็นข่าวลือ แต่ก็บอกได้เหมือนกันว่า คนอาจจะคาดหวังอีกอย่างหนึ่งด้วยแล้วหรือเปล่าในเวลานี้นะก็คือหลายๆคนในตัวละครเนี่ยก็ก็บอกได้ว่าเขาก็อาจจะต้องแบบต้องมีการปรับแผนใหม่ ซึ่งก็ดีด้วยด้วยความที่ตอนนี้แผนใหม่ของ Marvel ก็แบบว่าไม่ทำหนังมาติดต่อกันเยอะๆแล้ว แล้วก็อาจจะพยายามดู reaction ไปบ่อยๆด้วย ก็แสดงว่ามีโอกาสที่แกมบิตอาจจะกลับมาได้เหมือนกัน แล้วก็อีกคนหนึ่งที่อาจจะลืมพูดไปก็คือตัวเอ่อ เอ็กซ์ ยี่สิบเอ็ด ป่ะเอ่อไม่ใช่ เอ็กซ์ ยี่สิบสาม โทษทีอ่าก็คือน้อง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  wolverine ตัวน้อยที่ก็เอ่อเราไม่ได้ดูโลแกนเนาะก็เลยยังไม่คุ้นชินกับนาง แต่การที่เขากลับมาอีกทีนึงก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่คนก็รู้สึกว่า ก็คงอยากให้ไปต่อเหมือนกัน เอาง่ายๆว่าหลายๆคนที่โผล่มาในช่วงท้ายนั่นน่ะก็ก็เป็นคนที่แฟนๆก็อยากให้ไปต่อเหมือนกันสำหรับเราเรามองว่าโอกาสที่เกิดขึ้นได้มากที่สุดและง่ายที่สุดก็น่าจะเป็นแกมบิตแล้วแหละเพราะว่าเขาก็พัฒนามาแล้วระดับหนึ่งแชนนิงเททัมก็บอกว่าอยากให้มันได้ทำจริงๆ <laughs> แล้วก็แฟนๆเห็นแล้วเขาก็ชอบกันนะก็เลยยังไงก็ต้องบอกว่าเรื่องถัดไปที่กำลังจะเริ่มเขียนใหม่อย่างเงี้ยหรือว่าจะเข้ามาในแผนใหม่ มันก็มีโอกาสน้อยลงมากๆที่จะทำพลาดถ้า Marvel ไม่ได้ต้องจงใจขึ้นมา ซึ่งมันคงไม่แปลกหรอกถ้าเกิดเขาจงใจทำให้หนังสักเรื่องมันดูกร่อย เพราะว่าแผนหนังถ้าเกิดจะให้มัน peak ทุกเรื่อง มันก็เหมือนกับว่าอารมณ์มันก็สูงเรื่อยๆ คนก็จะเบื่อกันได้ ฉะนั้นมันอาจจะมีช่วงที่แบบว่าเป็น curve ขึ้นขึ้นลงๆนิดหน่อย อันนี้ก็มีความเป็นไปได้อยู่นะ เหมือน feel Eternals มั้งที่คนอาจจะเข้าไม่ถึง ก็แล้วแต่แต่มันก็เป็นงานที่ดี แต่ล่าสุดก็ได้ยินเหมือนกันว่าก็ก็โดนพับไปแล้ว <laughs> เออสงสารแก๊งนั้นเหมือนกันอยู่ แต่ก็อีกแก๊งหนึ่งก็เป็นอย่าง Fantastic นี่ก็เหมือนกับว่าพยายามจะเอากลับมาเรื่อยๆอยู่ดี ก็นั่นแหละก็เป็นการที่เขาต้องไปนั่งคิดคำนวณกันอีกทีว่าจะประมาณไหน แต่ทำให้มันผิดใจเหล่าแฟนๆได้ไหมเราว่ายากแล้วนะ อย่างน้อยหลังจากเนี้ยก็เขาก็คงจะรู้แล้วว่าทำหนังแบบไหน ถึงจะได้ผลดีและตอบรับแบบคนโอเคที่สุดหรืออย่างน้อยแฟนๆมาให้เรตติ้งร้อยเปอร์เซ็นต์ในมะเขือเน่าอะไรเงี้ยหรือน้อยที่สุดเลยก็คือเรื่องของเงินทองอะเนาะเห็นบอกว่าจะข้ามเส้นเหลือจะข้ามพันล้านดอลลาร์ไปแล้วก็ได้ในตอนที่เราพูดถึงณเวลานี้นะ ฉะนั้นอนาคตของหนัง Marvel จะดีไม่ดีนั้นก็ก็ดูส่งไปทางดีมากกว่านะ ถ้าเราเอาเสียงของแฟนๆเป็นหลัก แต่ถ้าไปถามโปรดิวเซอร์ระดับยังไม่รู้เคนไฟกี้เงี้ยก็เราก็ไม่รู้เขาจะพูดอะไร <laughs> ก็หวังแค่ว่าเขาจะเข้าใจแล้วว่าแฟนๆอยากได้อะไรและไม่ต้องการอะไรนะฮะ ก็นี่แหละคือสิ่งที่เราอยากพูดตั้งแต่ดูหนังเสร็จมาครั้งแรกก็คือรู้แล้วว่าในอันแกมีแผนหลายๆอย่างที่ซ้อนมากกว่าแค่การทำหนังเสิร์ฟแฟนๆนะฮะ คนอื่นคิดว่ายังไงครับผมหนังเรื่อง Deadpool and Wolverine นี่ถึงใจเราไหมหรือว่าเป็นหนังที่ก็ไม่ได้สนใจหรือว่าคิดว่ายังไง หรือใครอยากทำนายบ้างอ่ะเชิญนะฮะ ไปแล้วไว้เจอกันในอาทิตย์หน้าครับผม บ๊ายบาย